สวัสดีครับแฟนฟุตบอลจิ้งจอกสยามทุกท่านพบกับสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้วันนี้กันนะครับ ก่อนที่จะรับชมคลิปนี้ครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่อยากร่วมสนุกจัดไปที่ บี เค แปด เว็บออนไลน์อันดับหนึ่งของเอเชียที่น่าเชื่อถือที่สุดเว็บตรงมั่นคงปลอดภัยมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สแกน คิว อาร์ Code หรือแอดไลน์ได้เลยที่ แอท บี เค แปด นิวส์ ข่าวเลสเตอร์ซิตี้วันนี้ครับเรามาเริ่มกันที่วีซ่าผ่านแล้ววอลฟาสพร้อมประเดิมสนามช่วยจิ้งจอกสยามดวลวิลล่า วอลฟาสสามารถเปิดตัวกับเลสเตอร์ซิตี้ได้ในสุดสัปดาห์นี้ครับหลังจากที่วีซ่าล่าช้าทำให้ไม่สามารถลงสนามในเกมพบกับไบรตันได้ทันกำหนดเวลา โดยวอลฟาสครับเซนเตอร์แบ็กซึ่งเซ็นสัญญากับเลสเตอร์ สิบห้า ล้านปอนด์จากสโมสรสตาดดูแรงในฝรั่งเศสเพื่อมาแทนที่เวดี้โฟฟาน่า โดยก็เป็นผู้เล่นเอาฟิลเพียงคนเดียวครับที่ย้ายเข้ามาสู่ทีมเลสเตอร์ และคาดกันว่าเขาก็จะถูกใส่ชื่อไปยังแบ็คไลน์ของทีมที่สนามเอเม็กซ์สเตเดียม แต่เขาต้องดูทีมจากอัฒจันทร์อีกครั้งและเลสเตอร์ซิตี้เสียห้าประตูโดยที่วีซ่าไม่ผ่านทันเวลาแข่งขันกับไบรตัน โดยเบรเจอร์ผู้จัดการทีมคาดว่าครับจะส่งรายชื่อในเกมวันเสาร์กับแอสตันวิลล่าซึ่งเขาสามารถประเดิมสนามได้โดยวอลฟาสครับได้ฝึกซ้อมกับทีมเลสเตอร์ซิตี้ตั้งแต่เข้ามาถึงเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว และเขาได้รับการยกย่องจากเบรเจอร์ในด้านคุณภาพความเป็นผู้นำความดุดันและความสามารถในการครอบครองบอลของเขา โดยเลสเตอร์ซิตี้ครับยังไม่มีแนวรับที่แข็งแกร่งในฤดูกาลนี้จอห์นนี่อีแวนและดานิเอลอาร์มาตี้จับคู่เซนเตอร์แบ็กหลังจากการจากไปของเวสลีย์โฟฟาน่า ขณะที่วินเฟรดเอดิดีครับได้ถูกส่งลงมาในตำแหน่งกองหลังตรงกลางในสองเกมที่ผ่านมา ในขณะเดียวกันครับเบรนแดน ร็อดเจอร์ก็เปลี่ยนหนึ่งในฟูลแบ็กของเขาเช่นกันโดยลุคโทมัสครับเข้ามาแทนที่ทิโมธีกาสซันเย่ แต่ก็ยังไม่มีโอกาสลงสนามในศึกพรีเมียร์ลีกสำหรับคากราซูยูชูและเขาถูกตัดออกจากทีมอย่างสมบูรณ์ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา มีการพูดคุยกันว่าครับเขายังสามารถย้ายออกจากสโมสรได้ด้วยความสนใจจากกาลาตาสราย ตลาดซื้อขายนักเตะในประเทศบ้านเกิดของเขาที่ตุรกียังคงจะเปิดจนถึงวันพฤหัสบดี ดังนั้นการเคลื่อนไหวยังคงดำเนินต่อไป มันจะช่วยให้ซูยูชูครับเริ่มต้นอาชีพการค้าแข้งใหม่ได้โดยเบรนแดน ร็อดเจอร์ไม่ค่อยประทับใจความพยายามของเขาในการฝึกซ้อมฤดูกาลนี้ โดยร็อดเจอร์กล่าวหลังพ่ายแพ้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่านะครับด้วยความเคารพอย่างสูงคักราฟอร์มไม่ดีมาระยะหนึ่งแล้วในการฝึกซ้อมมันเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ชักราคิดว่าเขากำลังจะก้าวออกจากทีมไปมันเป็นช่วงเวลาที่ยังลำบากสำหรับเขา โดยดาวเตะวัย ยี่สิบหก ปีรายนี้ครับเหลือสัญญาที่ King Power Stadium เพียงปีเดียวเท่านั้นและพร้อมจะย้ายทีมแบบฟรีเอเย่นต์ในช่วงซัมเมอร์หน้า เขาเป็นหนึ่งในผู้เล่นจำนวนหนึ่งที่สัญญาจะหมดลงในปี สองพันยี่สิบสาม ร่วมกับจอห์นนี่อีแวน ยูริตินมัน ดานิเอลอามาตี้ อายุเซ่เปเรส ปาปิเมนดี้ และไรอันเบอร์ทาน นี่ก็เป็นข่าวดีสำหรับพวกเรานะครับที่วอลไฟกับผ่านวีซ่าการลงสนามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคาดกันว่าครับวันเสาร์นี้พวกเราจะได้เห็นวอลฟาสลงสนามประเดิมเกมแรกให้กับเราในแมตช์ที่พบกับแอสตันวิลล่าต้องรอติดตามผลงานกันให้ดีนะครับว่ากองหลังชาวเบลเยียมรายนี้จะเก่งสมคำร่ำลือหรือไม่ครับ ไบรตันสนดึงโรเจอร์เสียบแทนพอสเตอร์หากย้ายคุมเชลซี มีรายงานกันว่านะครับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนหันไปความสนใจเบรนแดน ร็อดเจอร์ผู้จัดการทีมเลสเตอร์ซิตี้หากเกรแฮมพอสเตอร์นายใหญ่คนปัจจุบันย้ายเข้ามาคุมทีมแทนโทมัสทูเคิลที่เชลซีครับ หลังจากการถูกไล่ออกของทูเคิลที่คุมทีมมานานถึง ยี่สิบเอ็ด เดือนที่สแตมฟอร์ดบริดจ์มีรายงานอย่างรวดเร็วว่าเกรแฮมพอสเตอร์ได้รับอนุญาตให้มีส่วนร่วมในการเจรจาอย่างเป็นทางการกับเชลซีเกี่ยวกับตำแหน่งที่ว่างที่สโมสรจากลอนดอนตะวันตก โดยทั้งสองฝ่ายครับกล่าวว่าจะประชุมกันทันทีในบ่ายวันพุธ โดยมาริซิโอโปเชตติโน่ครับอดีตกุนซือท็อตแนมฮอตสเปอร์ก็ได้รับการทับทามเช่นกัน แต่กุนซือของไบรตันครับดูเหมือนจะเป็นตัวเลือกที่สโมสรในเมืองหลวงต้องการตัว หากเชลซีครับตกลงที่จะแต่งตั้งพอตเตอร์เป็นโค้ชคนใหม่นะครับอย่างที่พวกเขาเข้าใจดีว่าเป็นเรื่องเร่งด่วนโดยกุนซือคนนั้นก็จะเข้ามาแทนที่ตำแหน่งที่ว่างในพรีเมียร์ลีกของทีม และหลังจากที่มีข่าวพัวพันกับทูเคิลในช่วงสัปดาห์นี้เลสเตอร์ซิตี้ก็สามารถเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ก็เป็นได้ โดยเบนจาคอบครับของ ซี บี เอส Sport เนี่ยรายงานว่าเขาได้รับแจ้งว่าไบรตันอาจเปลี่ยนให้โรเจอร์เข้ามาแทนที่พอสเตอร์ นอกจากนี้ยังเสริมว่านะครับนายใหญ่เลสเตอร์ยังไม่ได้รับการติดต่อเกี่ยวกับตำแหน่งที่ว่างที่เชลซีสโมสรเก่าของเขา มีความห่างไกลจากครั้งแรกที่กุนซือชาวไอร์แลนด์เหนือมีข่าวเชื่อมโยงกับการย้ายไปคุมทีมสโมสรชั้นนำอื่นๆในช่วงสามปีกว่าๆของเขาที่ King Power Stadium โดยมีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและท็อตแนมฮอตสเปอร์เป็นเพียงสองทีมที่ความสนใจในช่วงเวลาที่ผ่านมา ในขณะที่ข่าวลือมักจะเชื่อมโยงกับการกลับมาที่เชลซีซึ่งโรเจอร์เคยทำงานภายใต้โชเซ่มูรินโญ่ในฐานะโค้ชเยาวชนและดูแลทีมสำรองของเชลซีอีกด้วย นี่ก็เป็นการให้ความสนใจเบรนโรเจอร์ครับกุนซือของทอตแนมเลสเตอร์ซิตี้ครับของไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนหากพวกเขาต้องเสียเกรแฮมพอสเตอร์ไปให้กับเชลซีในเร็ววันนี้ ซึ่งการได้โรเจอร์ไปก็อาจจะทำให้ไบรตันมีกุนซือที่ดีและก็สามารถพาทีมต่อยอดไปสู่ความสำเร็จได้ในอนาคตครับ กาลาตาสรายดอเจรจาดึงซูมาเร่ร่วมงานก่อนตลาดตุรกีปิด บูบาการีซูมาเร่ครับมิดฟิลด์ของเลสเตอร์ซิตี้ตกไป ตกไปเป้าหมายการย้ายทีมของกาลาตาสรายครับตามรายงานในตุรกี โดยกาลาตาสรายครับได้เห็นโอกาสในการเซ็นสัญญาซูมาเร่และได้ก้าวเข้ามาให้ความสนใจ หลังจากที่มิดฟิลด์รายนี้ครับได้รับรายงานกันว่าเอเย่นนักเตะเสนอให้กับพวกเขานะฮะ ตามรายงานของ เอ Sport ของตุรกีจากฟานาติกระบุว่าซูมาเร่ได้รับการเสนอให้กาลาตาสรายสำหรับค่าตัวเลขค่าตัวที่ต่ำและสนใจที่จะย้ายทีม ตลาดซื้อขายนักเตะในตุรกียังคงเปิดอยู่ดังนั้นพวกเขาจึงมีเวลาเหลือทำข้อตกลงสำหรับกองกลางรายนี้ โดยเลสเตอร์ซิตี้ครับจะไม่สามารถหานักเตะแทนที่ซูมาเร่ได้จนถึงเดือนมกราคมซึ่งอาจทำให้พวกเขามีแนวโน้มที่จะขายกองกลางน้อยลงโดยเบรนแดน ร็อดเจอร์ครับผู้จัดการทีมมียูริติลมันวิเฟตเอดิดี้เคดันดูบริฮอลเดนิสปลัสเจมแมดิสันเป็นแกนหลักในแดนกลางของทีมโดยที่ฮัมซาชาดูรีครับถูกยืมตัวไปใช้งานที่วัตฟอร์ดหนึ่งฤดูกาล มีรายงานกันว่าครับซูมาเร่ต้องการเริ่มต้นการผจญภัยครั้งใหม่ในอาชีพการค้าแข้งซึ่งหากข้อตกลงทำสำเร็จ จะเห็นเขาเข้าร่วมทีมกาลาตาสรายในข้อตกลงย้ายทีมเบื้องต้นแบบยืมตัว โดยสโมสรในตุรกีครับมีตัวเลือกในการซื้อขาดนักเตะวัย ยี่สิบสาม ปีรายนี้อีกด้วยหากนักเตะย้ายมาแบบยืมตัวหนึ่งฤดูกาล อันนี้ก็เป็นการเคลื่อนไหวเกี่ยวกับบูบาการีซูมาเร่ครับที่ตอนนี้กำลังเร่งหาทีมไป กำลังเร่งที่จะหาทีม กำลังกำลังเร่งที่จะหาทีมเพื่อการลงเล่นนะครับในซีซั่นนี้เนื่องจากว่าตอนนี้ครับตัวเขาเองก็เหมือนจะเป็นส่วนเกินของทางด้านเบรน ร็อดเจอร์ในอนาคตด้วยนะครับ ตลาดซื้อขายนักเตะในตุรกียังคงจะเปิดอยู่จนถึงวันนี้ก็ต้องมาลุ้นกันว่าครับทางด้านของซูมาเร่จะได้ย้ายออกจากทีมเลสเตอร์ซิตี้ของพวกเราหรือไม่ในช่วงซัมเมอร์นี้ นี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดนะครับที่เกิดขึ้นในรอบวันที่ผ่านมาครับตัวผมเองได้นำมาให้กับทุกท่านได้รับชมกัน กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่องในการคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับสวัสดีครับตัวผมเองขอลาทุกท่านไปก่อนด้วยคลิปสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้ประจำรอบวันสวัสดีครับ